สวัสดีครับผมมาเจอกับช่างหนุ่มประธานสุธรรมาแชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสีอีกเช่นเคยนะครับ มาต่อนะครับเรื่องใบเดนิมโอ้โหเป็นกระแสอย่างท่วมท้นเลยก็ว่าได้นะครับคลิปที่ผมใช้ใบเดนิมนะครับ ขัดปรับผิวส้มไปเมื่อสองวันก่อนนะครับได้รับความนิยมเกี่ยวกับคลิป ล้นหลามนะครับ สองหมื่น ตอนนี้อาจจะไปถึง สามหมื่น วิวแล้วนะครับแล้วก็มีพี่น้องเข้าไปกดสั่งซื้อใบเดนิมตามผมนะครับเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าผมไม่ได้ขายนะครับผมซื้อมาใช้นะครับแล้วก็แนะนำต่อเพราะว่ามันใช้ดีนะครับขัดปรับลบผิวส้มนะครับพี่น้องสั่งเข้าไปตอนนี้น่าจะเกินสามสิบใบเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาแชร์ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของใบขัดเดนิมนะครับผม ว่าขัดอ่าจากการขัดปรับผิวส้มแล้วมันสามารถขัดอะไรได้อีกบ้างนะครับ ไอ้พวกขัดหน้าไฟแบบนี้ครับคุณผู้ชม ขัดหน้าไฟแบบนี้นะครับก็ใช้ดีนะครับ ด้วยใบขัดเดนิมนะครับคือใบขัดอันเนี้ยเวลาขัดแล้วน่ะมันจะไม่ค่อยทิ้งเส้นไม่ค่อยทิ้งวงโฮโลแกรมวงริ้วแสงอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยมีนะครับมันขัดแล้วมันจะเงาใสวิ้งวิ้งเลยนะครับซึ่งผมก็ Ford Everest ก็เริ่มประกอบแล้วนะครับ อะไหล่พวกนี้ล้างแล้วล้างภายในแล้วนะครับแต่ว่าหน้าเนี่ยก็ยังมีความขุ่นหมองอยู่พอสมควรนะครับผมจะมาขัดด้วยใบเดนิมแล้วก็ยาขัดเบอร์หนึ่งนะครับ มาดูกันนะครับว่าใบขัดเดนิมสามารถจะขัดไฟให้มันกระจ่างใสขึ้นมาได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันเลยครับ ขออนุญาตนะครับนี่ ไป ยาขัดนะครับพวกเบอร์หนึ่งทั่วไปนะครับสามารถใช้ได้เลย ใส่ยาขัดเข้าไปที่ชิ้นงานหรือ จะใส่ไปที่ใบอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือใบเดียวกันนะครับ ขัดเลยผมขัดคนเดียวนะครับขัดมือเดียว ประคองชิ้นงานประคองเครื่องไว้แล้วก็ขัดเริ่มขัดเลย ใบเดนิมเนี่ย มันจะให้ความใส แล้วก็กดผิวงานเนี่ย ได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ ขัดปุ๊บเงาวับเลย คลิปนี้เหมือนเคยนะครับจะไม่ตัดต่อนะครับเพื่อให้เห็น ผลงานนะครับ จะเหลือไว้หน่อยหนึ่ง เพื่อเอาไว้เปรียบเทียบนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวขอไปเอาผ้ามาเช็ดก่อนนะไม่ได้เตรียม ไม่ได้ มาแล้วมาแล้ว นี่หน้าไฟก็จะได้แบบนี้เลยนะครับในบริเวณนี้ที่เราไม่ได้ขัดนะมาดูใกล้ๆกัน นี่ครับ เห็นชัดไหมเนาะดวงไฟที่ขัดแล้วนะครับ เห็นไหมครับรอยเส้นโฮโลแกรมนะครับหายไปหมดเลยนะครับด้วยใบขัดเดนิม ในส่วนนี้ ในส่วนนี้ที่ยังไม่ได้ขัดนะครับที่จริงดวงไฟมันก็ไม่ได้อะไรมากหรอกนะครับแต่ว่า ขัดเพื่อให้มันดูเรียบร้อยขึ้นดูใสขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ถึงมีเส้นโฮโลแกรมลึกๆนะครับก็สามารถที่จะขัดได้ นี่ครับ สวยงามเลยทีเดียว นะครับก็เป็นแนวทางอีก ตัวเลือกหนึ่งนะครับซึ่งสามารถใช้งานได้อเนกประสงค์นะครับใช้ขัดลบผิวส้มได้แล้วครับแล้วก็ใช้ขัดหน้าไฟได้แบบนี้นะครับ ก็ไปหาลองมาใช้ดูนะครับพี่น้องใบหนึ่งก็ราคาร้อยกว่าบาทไม่ได้ถือว่าแพงเลยนะครับ ถ้าสนใจนะครับเดี๋ยวผมหาลิงก์ปักไว้ให้เหมือนเคยนะครับอยู่ในชื่อโพสต์หรืออยู่ในคอมเมนต์นะครับก็ไปหากดสั่งซื้อกันเองได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปที่ผมจัดทำขึ้นนะครับจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับถือว่ามาแชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสีงานขัดสีรถยนต์ ก็แล้วกันนะครับผมพี่น้องท่านไหนมีคำแนะนำเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับสนใจสั่งซื้อกดที่ตะกร้าตามลิงก์ด้านบนโพสต์ได้เลยนะครับโอเคคลิปนี้ช่างหนุ่มฝากไว้เท่านี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ